ฮะ เป็นไงบ้าง ไม่สนุกเลยเหรอ เป็นไงบ้างคะ
พาลูกไปเปิดประสบการณ์โดยการไปนั่งรถเมล์ครั้งแรก
สวัสดีครับวันนี้อันปัน คุณแม่พาหนูไปนั่งรถเมล์ครั้งแรก อันปันนั่งรอนานเกือบครึ่งชั่วโมง ว่าแม่ปุ๋ยไม่ได้ยินโบก เพื่อให้รถจอด อันปันนั่งรอ ยืนรอ จนท้อแล้วนะ แล้วในที่สุด เย้หนูได้ขึ้นรถแล้ว หนูดีใจ แต่หนูยังไม่ขึ้นรถเมล์นะแม่ หนูเลยลงไปนะซะเลย
เจ้าของเสียงนี้ไปนอนกลางเว้นแล้วค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่แม่นะคะ เอาหอดแล้วกับพากันนั่งต่อเพื่อที่จะให้ลูกได้นั่งรถเมล์เป็นครั้งแรกอีหลีนะคะ นี่บอกแล้วรถเมล์ก็มาหอดพอดีแต่เนื่องจากว่าแม่บ่ยืนโบกนะคะ เข้าใจว่ารถเมล์สิต้องจอดทุกป้ายนะคะ ก็เลยบ่โบกเพิ่นเพิ่นเลยบ่จอดเลยบ่ได้มาจักเทื่อนั่งถ่าตั้งสามสิบนาทีได้นะคะ และในที่สุดลูกชายแม่ก็ได้ขึ้นรถเมล์เป็นครั้งแรกอีหลีนะคะนั่งรถสายห้าหนึ่งสี่ไปเลยจ้า ได้นั่งรถเมล์มีแอร์ด้วยสบายเฉิมเลยนะคะและช่วงเวลาที่ไปกับคนน้อยอยู่ปันเลยได้นั่งชิลแล้วก็แม่ก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้แบบสบายไปเลยค่ะเด็กน้อยต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพแม่ก็อยากให้ลองเบิ่งนะคะ อันไหนที่เราเคยได้รับตอนเด็กๆ เราก็อยากจะส่งต่อให้ลูกเราบ้าง ตอนเด็กน้อยได้เคยมีโอกาสได้มากรุงเทพอีหลีกับตอนป หกนะคะ แล้วก็ได้นั่งรถเมล์ข้ามสะพานอะไรเงี้ยก็มันก็ตื่นเต้นนะเลยอยากส่งต่อให้ลูกได้รู้สึกแบบนั้นบ้าง มันก็อาจจะเป็นความทรงจำดีๆที่แม่อยากจะฝากเก็บไว้ใน memory ของลูกนะคะอนาคตคิดว่าถ้าไม่ทำธุรกิจของตัวเองก็ต้องมาทำมาหากินในกรุงเทพเหมือนแม่นี่แหละอยากจะเดินสายขับรถคือพ่อก็แล้วแต่เพิ่นเลือกได้เลยตามสบายใจลูกค่ะแม่เป็นเพียงผู้นำชี้ทางให้ซื่อๆนะคะ ว่าสิ่งที่แม่เป็นสิ่งที่แม่ทำอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อเปรียบเทียบก็พอแล้วแต่เพิ่นมักแบบใดกันแล้วแต่เพิ่นสิเลือกค่ะเมื่อลูกเฮาเป็นผู้ชายนะคะ สิ่งที่เราต้องยอมรับให้ได้ในอนาคตก็คือ พวกของมึนเมาหรือว่ากลุ่มเพื่อนต่างๆนะคะ เอาก่อนจะถึงวัยนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่นี่จะต้องสอนแนะนำชี้ทางให้อย่างแน่นอนนะคะ ว่าของสุรามึนเมาเมื่อหนูทานกินไปแล้วเนี่ยมันจะมีอาการอย่างไรอยากชะนี้พ่อแม่ไปเที่ยวในผับในบาร์อย่างสิกะเอ้าขอแค่บอกนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเองเลยที่เห็นหน้าตาบูดบึ้งอย่างสิก็เนื่องจากว่าแม่จับหลายมุมแห้งนะคะ อยากให้ลูกได้ลองถ่ายหลายมุมขึ้นบันไดมากกับเมื่อยพอแห้งแล้วนะคะอันปันบอก แต่แม่ก็อยากได้บรรยากาศที่มันดีนะคะ ลูกเก็บไว้เป็นความทรงจำได้คลิปได้รูปที่แม่บ่ได้ต้องการแล้วนะคะก็ไปกันต่อค่ะลูกชายย่างไปเลยจ้าไปยังจุดหมายที่นัดกันไว้กับพ่อเพิ่นนะคะ ว่าจะต้องไปรับกันที่ไหนให้พ่อเพิ่นส่งถิ่มไว้แล้วแม่พาขึ้นรถเมล์มานะคะ เห็นบ่นั้นบ่นี้ก็อยากแต่พาลูกไปนะคะ แต่ลูกก็บ่ค่อยให้ความร่วมมือเลยนะคะ เบิ่งจากคลิปนี้แล้วแม่บอกว่าให้นั่งได้ถ่ายรูปได้เพิ่นก็ย่านน้ำมันพุ่งมากคือแม่บอกแล้วว่ามันนั่งได้ แต่เขายืนยันว่ามันนั่งไม่ได้สิเมื่อยแล้วนะคะ เนื่องจากว่ายืนรอรถเมล์นะก็ย่างข้ามสะพานลอยอีก มาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยค่ะ เอาย่างเข้าร้านไปเองเลย แล้วให้อันปันลองสั่งอาหารด้วยตัวเองไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นั่งรอตามคิวหมายเลขที่พี่เขาจะเรียกนะที่ออเดอร์ไปก็ต้องรอกันประมาณ สิบ นาทีได้นะคะ เนื่องจากว่าอยู่หน้าเคาน์เตอร์บ่มีแล้วนะคะ ต้องทอดกันใหม่ๆเลย แถมยังเสิร์ฟผิดอีกนะคะ พี่ปันเขาบอกว่าเขาอยากกินไก่ป๊อปเซตไก่ป๊อปนะคะแม่ แต่สิ่งที่พี่ๆเพิ่นเสิร์ฟก็คือเป็น spicy ค่ะ ตอนแรกฉันก็ตกใจนะคะ นึกว่าลูกจะงอแงแต่แล้วแต่ลูกบอกว่า
ไม่เป็นไรแม่
ไม่เป็นไรแต่ก็คือกินไม่ได้นะคะ แม่ก็ต้องสั่งโดนัทกุ้งมาให้เพิ่มใหม่
คลิปนี้อันปันมีสนุกมาก
ฝากเก็บคลิปนี้ไว้ในโซเชียลนะคะ เพื่อให้ลูกได้กลับมาดูอีกในอนาคตข้างหน้า